รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับผมอาร์ตจากยังแฮปปี้นะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการมือใหม่วัยเก๋าต่อติดโลกออนไลน์นะครับเป็นรายการ Edutainment Variety นะครับที่จะพาพี่ๆวัยเก๋านะครับไป รู้จักนะครับท่องโลกออนไลน์ได้อย่างรู้เท่าทันนะครับที่มีทั้งความสุขความสนุกแล้วก็ความรู้มากมายรอพี่ๆอยู่นะครับช่วงแรกนะครับมาพบกับช่วงศัพท์เก๋าวันละคำนะครับวันนี้มาทำความรู้จักกับคำว่า EMOJI อ่า EMOJI นั้นเนี่ยแปลว่าอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันช่วงที่สองนะครับสวใช้แอปเก่งแบบไม่ต้องแอปนะครับวันนี้จะพาพี่ๆนะครับไปทำความเข้าใจรู้จักนะครับการใช้งานในฟังก์ชันเกี่ยวกับการแชทใน ไลน์ นะครับว่าใช้งานอย่างไรนะครับเดี๋ยววันนี้เรามีคำตอบกัน ช่วงสุดท้ายนะครับคือช่วงถามได้ตอบโดนนะครับเป็นช่วงที่พี่ๆเนี่ยเชื่อว่าน่าจะเจอบ่อยมากๆเลยนะครับทำไมเพื่อนถึงชอบ นะส่งรูปภาพมาสวัสดีเราเนี่ยบ่อยจังเลยนะครับ ถ้าอยากรู้คำตอบเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันนะครับพร้อมหรือยังครับถ้าเกิดพร้อมแล้วเปิดมือถือต่อเน็ตแล้วก็ท่องโลกออนไลน์ไปพร้อมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ พบกับผมแบงค์จากยังแฮปปี้ครับ ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่วงของศัพท์เก๋าวันละคำครับ ช่วงที่จะมาแนะนำคำศัพท์เกี่ยวกับโลกโซเชียล และคำศัพท์เทคโนโลยีใหม่ๆ ไปค้นลึกถึงที่มาความหมายและวิธีการใช้งานกันแบบลงลึกกันไปเลยครับ พี่ๆหลายคนนะครับที่เล่น Facebook หรือ ไลน์ คงเคยเห็นสัญลักษณ์ภาพจิ๋วๆเอาไว้แทนตัวอักษร เวลาส่งข้อความคุยกับเพื่อนนะครับ ซึ่งสิ่งนี้เรียกว่า EMOJI ครับ เห็นชื่อดูญี่ปุ่นแบบนี้นะครับ EMOJI เนี่ยก็มาจากประเทศญี่ปุ่นจริงๆครับ คำนี้แปลว่าอักษรภาพครับ ซึ่งมาจากสมัยก่อนที่พี่ๆเนี่ยคงคุ้นเคยกันว่าเราสามารถส่งข้อความหากันได้เพียงสั้นๆ หากอยากส่งข้อความยาวๆครับ ก็ต้องส่งหลายข้อความ เปลืองเงินน่าดูครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับคุณชิเกตากะ คูริตะ นักออกแบบชาวญี่ปุ่น จึงออกแบบและพัฒนาสัญลักษณ์เพื่อแสดงอารมณ์ต่างๆแทนตัวอักษรครับ แม้จะส่งข้อความสั้นๆ แต่เราก็คุยกันเข้าใจได้ง่าย และเข้าใจกันมากขึ้นครับ ปัจจุบันนะครับ EMOJI เป็นสัญลักษณ์ที่ใช้กันแพร่หลายในโซเชียลมีเดีย แม้เราจะพิมพ์หากันยาวๆได้ง่ายแล้วก็จริง แต่ EMOJI ก็เหมาะกับการใช้แสดงอารมณ์ ความรู้สึก ดีใจ รัก เสียใจ ขอบคุณ ขอโทษ หรือแทนสัญลักษณ์ต่างๆ เช่น สภาพอากาศ ยานพาหนะ เครื่องดื่ม พืช สัตว์ และกิจกรรมที่พี่ๆกำลังทำอยู่ครับ ซึ่งผู้คนทั่วโลกเนี่ยเลือกส่งหากันระหว่างกำลังแชทกันทุกวันเลยครับ อย่างเช่นถ้าพี่ๆกำลังคุยกับเพื่อนอยู่ แล้วรู้สึกคิดถึงเพื่อนมาก อยากบอกรักเพื่อนสักหน่อย ก็ลองส่งEMOJIไปให้เพื่อนดูครับ รับรองน่ารักมากๆเลย หรือวัยเก๋าอย่างเรานะครับ ก็มีEMOJIสื่อถึงพวกเราอยู่นะครับ ตามรูปนี้เลย ใช้แล้วเนี่ยอย่างแฮปปี้แน่นอนครับ รู้อย่างนี้แล้วก็ลองส่งEMOJIน่ารักน่ารักประกอบการแชทเพื่อสร้างสีสันและสื่ออารมณ์ของพี่ๆให้ดีขึ้นกันนะครับ สำหรับสัปดาห์หน้านะครับศัพท์เก๋าวันละคำจะเป็นคำว่าอะไร ฝากติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะณดาจากยังแฮปปี้นะคะ และนี่ก็คือช่วงที่สองของรายการแล้วนะคะ กับชื่อช่วงว่าสวใช้แอปเก่งแบบไม่ต้องแอปค่ะ แค่ฟังชื่อช่วงก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมคะ เพราะในช่วงนี้นะคะ เราจะมาสอนให้พี่ๆเนี่ย up skill นะคะ หรือว่าเล่นแอปพลิเคชันต่างๆ ให้คล่องขึ้นเก่งขึ้น เอาแบบให้วัยรุ่นที่บ้านอายกันไปเลยนะคะและแอปพลิเคชันต่างๆ ที่ณดาจะมาสอนแต่ละอันเนี่ยบอกได้เลยว่า in trend สุดๆ เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook YouTube หรือว่า Google Map ค่ะ และแอปพลิเคชันในวันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่กันใน ไลน์ ค่ะ ตอนที่สามแล้วนะคะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เราก็ได้เพิ่มเพื่อนกันไปแล้วใช่ไหมคะ มีเพื่อนมากมายหลายคนนะคะ คราวนี้ก็ถึงเวลาลุยแล้วค่ะ ที่เราจะพูดคุยกับเพื่อนให้แบบแชทสนั่นเมืองกันไปเลยนะคะ และโปรแกรมแชทนะคะ บอกได้เลยว่าประโยชน์มากมายเลยนะคะ เราสามารถที่จะส่งสติกเกอร์ต่างๆให้กับเพื่อนได้นะคะ ส่งการ์ดสวัสดีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะคะ หรือส่งคำอวยพรคำสอนของหลวงพ่อต่างๆนะคะ เราก็สามารถส่งให้เพื่อนๆได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือจะอวยพรวันเกิดวันสำคัญวันครบรอบอะไร เราก็แชทหากันได้ง่ายๆเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นการแชทกันเลยนะคะ เริ่มต้นจากพี่ๆกดเข้าไปในหน้าหลักนะคะ ที่เป็นรูปบ้านนะคะ พอกดเข้าไปนะคะ ก็เลือกเพื่อนที่เราอยากจะคุยด้วยค่ะ พอเราเลือกได้แล้วนะคะ ก็กดคำว่าแชทค่ะ พอเรากดคำว่าแชทนะคะ โปรแกรมจะพาไปที่หน้าแชทหรือว่าหน้าที่สองของโปรแกรมหลักของ ไลน์ นะคะ พอเราเริ่มแชทปั๊บเนี่ยนะคะ เราเข้าไปในห้องแชทเราอยากพูดคุยนะคะ เราก็แตะไปที่ช่องแชทนะคะ พอแตะไปที่ช่องแชทแล้วเนี่ยนะคะ แป้นพิมพ์จะโผล่ขึ้นมาอัตโนมัติค่ะ พี่ๆก็สามารถพิมพ์ไปได้เลยนะคะ สวัสดีเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พอพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดรูปจรวดสีฟ้านะคะ แทนสัญลักษณ์คำว่าส่งค่ะ พอกดส่งเรียบร้อยแค่นี้เองค่ะถ้าสมมติว่าเพื่อนยังไม่ได้อ่านนะคะ ข้อความเราก็จะค้างอยู่ ถ้าเพื่อนอ่านแล้วมันจะขึ้นคำว่าอ่านแล้วนะคะ หรือว่าคำว่า read นะคะ อันนี้ก็คือเพื่อนอ่านแล้ว โดยปกติเขาถ้ามีเวลาเขาก็จะตอบกลับมานะคะ ก็ส่งกันไปกันมาอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการพูดคุยผ่านทางไลน์ และถ้าใครนะคะอยากใช้โปรแกรมพิมพ์ด้วยเสียงนะคะ ให้เราแตะไปที่ช่องข้อความค่ะหลังจากนั้นนะคะ บนแป้นพิมพ์ที่ขึ้นมานะคะ จะมีรูปไมโครโฟนนะคะ ให้เรากดค้างนะคะ ไมโครโฟนจะเล็กนิดนึงนะคะ อาจจะต้องเรียกลูกหลานมานิดนึงนะคะ ในครั้งแรกนะคะ ว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะ พอเรากดค้างเสร็จปั๊บนี่นะคะ จะเห็นว่าเราสามารถพูดอะไรก็ได้นะ ใส่ลงไปนะคะ แนะนำว่าพูดช้าๆ พูดชัดๆนะคะ โปรแกรมจะทำการพิมพ์ตามที่เราพูดแบบอัตโนมัติเลยนะคะ มันน่า Amazing มากนะคะ พอเราตรวจทานนิดนึงนะคะ ว่าเขาพิมพ์ถูกไหม อาจจะแก้คำผิดนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วเราก็กดส่งไปได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้เองค่ะ เราก็จะสามารถพิมพ์ข้อความยาวๆโดยใช้เสียงของเราไม่ต้องใช้สายตากับมืออีกต่อไปค่ะ และถ้าใครนะคะอยากจะพูดอะไรที่มันยาวมากนะคะ เราก็มีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะมาแนะนำค่ะ ก็คือข้อความเสียง เมื่อกี้พิมพ์ด้วยเสียง อันนี้ข้อความเสียงนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ voice message นะคะ คือเราส่งไปแบบเป็นไฟล์เสียงเลยนะคะ ไม่ใช่เป็นแบบข้อความเป็นตัวหนังสือนะคะเป็นเสียงของเราเลย แบบนั้นก็ได้ วิธีการส่งข้อความเสียงหรือว่า voice message นะคะ ให้เราแตะไปที่ช่องที่เราจะพิมพ์ข้อความค่ะอ่าหลังจากนั้นนะคะ ด้านขวามือนะคะที่ติดกับช่องนะคะ เราจะเห็นสัญลักษณ์รูปไมโครโฟนอันใหญ่พอสมควรนะคะ แตะไปเลยค่ะหนึ่งครั้ง แล้วเราจะเจอกับปุ่มใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะคะ ที่มีไมโครโฟนอยู่ตรงกลางนะคะ วิธีการส่งข้อความนะคะ ก็คือให้เรากดค้างนะคะ พร้อมกับพูด กดพร้อมพูดนะคะ แล้วพอเราปล่อยปั๊บข้อความที่เราพูดจะถูกส่งไปเป็นไฟล์เสียงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะกดและก่อนที่เราจะพูดเราต้องคิดก่อนนะคะว่าเราจะพูดอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวลองทำไปพร้อมกันเลยก็ได้นะคะ กดค้างนะคะ แล้วก็พูดเลยค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปโรงพยาบาลนะ ใครอยู่แถวโรงพยาบาลจุฬามาเจอกับเราด้วย แล้วเราก็ปล่อยแล้วก็ส่งไปเลยแบบนี้นะคะ คนที่เขาได้รับนะคะ เขาก็จะกดฟังค่ะ กดสัญลักษณ์ play นะคะ แล้วเขาก็จะฟังนะคะ พอฟังเสร็จเขาก็อาจจะส่งข้อความเสียงกลับมา เราก็กดไปที่สัญลักษณ์ play เพื่อที่จะฟังนะคะ ส่งกันไปส่งกันมาแบบนี้นะคะ เหมือนอะไรคะจำได้ไหมคะสมัยก่อน เหมือน walkie talkie เลยค่ะ เหมือนวอสื่อสารแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเคยเห็นนักท่องเที่ยวชาวจีนไหมคะ เวลาที่เขามาเที่ยวเมืองไทยอ่ะ เวลาเขาพูดเขาจะแบบกดกดแล้วเขาก็ฟังกดกดแล้วเขาก็ฟัง เออเขาจะมีพฤติกรรมคล้ายๆกัน เพราะว่าภาษาจีนแป้นมันเยอะใช่ไหมคะ มันแบบตัวอักษรเยอะ เขาก็จะใช้การ voice message อย่างเงี้ยค่อนข้างแพร่หลายมากเลยในหมู่คนจีนนะคะ และดาดาคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์มากๆเลยกับพี่ๆวัยเก๋าค่ะ เพราะว่าส่งไปเป็นเสียงเลยบางคนอาจจะร้องเพลงไปเลยก็ได้นะคะ และมีอีกอันหนึ่งนะคะที่หลายคนก็อาจจะแบบโอ้โหนิยมส่งกันมากเลยค่ะ ก็คือสติกเกอร์ค่ะ เพราะว่าสติกเกอร์เนี่ยมันเพิ่มสีสันนะคะ ในการพูดคุยเป็นอย่างมากเลยค่ะ ให้เราแตะไปที่สัญลักษณ์รูปวงกลมยิ้มนะคะอ่าพอเราแตะไปที่สัญลักษณ์กลมยิ้มนะคะ ก็จะมีสติกเกอร์มากมายนะคะ ขึ้นมานะคะเป็นสติกเกอร์ที่เขาแถมมาอยู่แล้วกับโปรแกรมนี้นะคะ เราก็เข้าไปเลือกได้เลยค่ะ วิธีการส่งนะคะก็คือสมมุติเราเลือกตัวไหนนะคะ เราแตะไปที่ตัวนั้นก่อนหนึ่งครั้ง สติกเกอร์ตัวนั้นเนี่ยจะขยายใหญ่ขึ้นค่ะ เพื่อให้เราแน่ใจนะคะ และถ้าเราแน่ใจแล้วเราก็แตะไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เป็นการส่งแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาส่งสติกเกอร์แตะกี่ทีคะสองทีนะคะ แตะครั้งหนึ่งเพื่อดูและแตะอีกครั้งหนึ่งเพื่อส่งนะคะ ค่ะ และนอกจากสติกเกอร์ที่เขาแถมมากับเครื่องนะคะ มันยังมีสติกเกอร์อีกมากมายนะคะ ให้เราโหลดมาใช้ฟรีๆค่ะ ซึ่งวันนี้นาดาจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดสติกเกอร์ฟรีกันนะคะ ให้ย้อนกลับไปที่หน้าหลักของ ไลน์ นะคะ ที่มีเป็นหน้าแรกนะคะ ด้านขวาสุดนะคะ จะเห็นคำว่า wallet นะคะ ให้แตะไปที่ช่องนั้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้แตะไปที่คำว่าร้านสติกเกอร์ค่ะ พอแตะไปที่คำว่าร้านสติกเกอร์นะคะ แล้วก็จะพบกับแถบด้านบนนะคะ ให้พี่ๆค่อยๆสไลด์นะคะ แล้วกดไปที่คำว่าแคมเปญค่ะ เจอกับสติกเกอร์จากบริษัทห้างร้านกิจการต่างๆ มากมายเลยนะคะ ที่เขาทำสติกเกอร์มาให้เราดาวน์โหลดใช้ฟรีๆค่ะเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องทำตามเงื่อนไขเขาสักเล็กน้อยนะคะ ซึ่งเงื่อนไขโดยทั่วไปก็คือเราจะต้องเพิ่มเพื่อนกับเขาก่อน เพื่อรับข้อความโฆษณาต่างๆนะคะ แล้วเราก็จะได้ใช้สติกเกอร์ของเขาฟรีเป็นการตอบแทนค่ะ บางที่ก็ให้ใช้ สามสิบ วัน หกสิบ วัน เก้าสิบ วันนะคะ ก็อ่านข้อความที่เป็นเงื่อนไขให้ชัดเจนนะคะ ก่อนที่จะกดดาวน์โหลดสติกเกอร์ฟรีต่างๆมาใช้ค่ะ พี่ๆก็คงจะส่งข้อความได้หลากหลายแล้วใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์นะคะ การส่งด้วยเสียงนะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้วิธีการยกเลิกการส่งข้อความกันบ้างดีกว่าค่ะเพราะว่ามันก็จะมีข้อความบางอย่างที่เราเปลี่ยนใจไม่อยากส่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ผิดหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ เราสามารถยกเลิกข้อความได้ค่ะ วิธีการก็คือไปที่ข้อความนั้นๆนะคะ ที่อยู่ในห้องแชทนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็กดค้างนะคะ ที่ข้อความนั้นนะคะ ก็จะมีเมนูหนึ่งขึ้นมานะคะ ชื่อว่าเมนูยกเลิกข้อความค่ะ หรือว่า unsend นะคะ ก็แตะไปที่อันนั้นเลยค่ะ พอหลังจากนั้นนะคะ ข้อความนี้จะถูกยกเลิกไปนะคะ แต่มันจะขึ้นมาว่าข้อความนี้ถูกยกเลิกแล้วนะคะ การกดยกเลิกข้อความนะคะ สามารถทำได้เฉพาะกับข้อความที่ส่งไปไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วเปลี่ยนใจไม่ทันนะคะ การยกเลิกข้อความนะคะ แตกต่างจากการลบนะคะ พี่ๆหลายคนอาจจะยังสับสนอยู่นะคะเวลาเรากดค้างที่ข้อความนั้นเนี่ย มันจะมีให้เราเลือกระหว่างลบกับยกเลิกข้อความนะคะ ถ้าเราเลือกลบหมายความว่าเราลบข้อความอันนั้นเนี่ยเฉพาะเครื่องของเรา แต่เครื่องของเพื่อนจะยังอยู่นะคะอ่าแต่ถ้าเรากดยกเลิกข้อความหรือว่า unsend นะคะ มันจะหายไปทั้งในเครื่องของเราและเครื่องของเพื่อนค่ะนี่คือข้อแตกต่างนะคะ ระหว่าง delete กับ unsend หรือว่าลบกับยกเลิกข้อความนะคะ นอกจากนั้นค่ะ พี่ๆหลายๆคนอาจจะอยากส่งเป็นรูปถ่ายไปให้เพื่อนก็สามารถทำได้นะคะ แต่เข้าไปในห้องแชทนะคะ ด้านล่างจะเป็นแป้นพิมพ์ใช่ไหมคะ จะมีสัญลักษณ์รูปกล้องถ่ายรูปอยู่นะคะ แตะไปที่กล้องถ่ายรูปค่ะ แล้วเราก็สามารถถ่ายเป็นรูปแล้วก็กดเครื่องหมายส่งไปได้เลยค่ะ หรือถ้าใครนะคะอยากจะส่งรูปที่อยู่ในอัลบั้มในตัวเครื่องไปให้เพื่อนนะคะ ก็กดไปที่สัญลักษณ์รูปถ่ายใกล้ๆกล้องถ่ายรูปค่ะ พอกดไปแล้วนะคะ ระบบมันจะเชื่อมต่อกับอัลบั้มรูปในเครื่องนะคะ พี่ๆก็สามารถกดเลือกรูปได้เลยนะคะ หนึ่งรูป สองรูป สามรูปนะคะ ส่งไปได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะสื่อสารกันได้แบบทั้งภาพทั้งเสียงแล้วค่ะค่ะ แล้วฟังก์ชันสุดท้ายนะคะ ที่จะมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะ น่าจะเหมาะกับพี่ๆที่เริ่มแชทกันแบบเชี่ยวชาญนะคะ พอเริ่มแชทกันแบบเชี่ยวชาญนะคะ ก็จะมีเพื่อนมากมาย ห้องแชทหลากหลายนะคะ บางห้องแชทเนี่ยเป็นกลุ่มนะคะ เป็นกลุ่มแชทนะคะ แชทกันทีเนี่ยแปดสิบ เก้าสิบ หรือว่าเป็นร้อยคนนะคะ แล้วทุกคนเนี่ยก็กระหน่ำส่งนะคะ สวัสดีกันมา รูปถ่ายคลิปวิดีโอเต็มไปหมดเลยนะคะ สิ่งหนึ่งที่พี่ๆหลายๆท่านจะเจอก็คือเล่นไลน์ไปเรื่อยๆ ทำไมเมมเต็มค่ะ เครื่องเริ่มช้าค่ะ สาเหตุเป็นเพราะว่านะคะ ข้อมูลต่างๆนะคะ ที่พี่ๆได้รับในแต่ละวันนะคะ จะถูกเก็บไว้ในพื้นที่ความจำของเครื่องนะคะ ถ้าเราเก็บอย่างเดียวแล้วเราไม่เคลียร์ออกนะคะ เครื่องมันจะเริ่มเต็ม เริ่มช้า เริ่มหน่วงค่ะ เพราะฉะนั้นฟังก์ชันเรื่องการลบ อ่า อันเนี้ยสำคัญมากค่ะ พี่ๆสามารถที่จะลบข้อมูลที่เราไม่ต้องการแล้วเนี่ยค่ะ ออกจากห้องแชท แนะนำให้ทำเลยนะคะ เครื่องจะได้ไม่เต็มนะคะ วิธีการก็คือไปที่ห้องแชทนะคะ ที่เราต้องการจะลบนะคะ กดค้างที่ห้องแชทนั้นค่ะ แล้วก็แตะคำว่าลบนะคะ แล้วหลังจากที่เราลบแล้วนะคะ ห้องแชทนั้นนะคะ จะหายไปนะคะ แต่ไม่ต้องตกใจนะคะว่าเรากับเขาเนี่ยจะเลิกเป็นเพื่อนกันหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเขาส่งอะไรมาอีกนะคะ ห้องแชทเนี้ยมันก็จะกลับเด้งขึ้นมาอีก เพียงแต่ว่าพอเราแตะเข้าไปในห้องแชทนั้นเนี่ย ข้อมูลเดิมที่เราเคยคุยกันไว้เยอะแยะเต็มไปหมดเนี่ย มันจะถูกลบถูกเคลียร์ออกไปนะคะ เพื่อไม่ให้พื้นที่โทรศัพท์ของเราเนี่ยถูกใช้มากจนเกินไปค่ะ เพราะฉะนั้นต้องหมั่นลบบ้างนะคะ อะไรที่ไม่ใช้แล้ว อะไรที่เรารู้สึกว่ามันเยอะเกินไป ลบออกไปจากห้องแชทโดยใช้วิธีการนี้นะคะค่ะ และวันนี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแชทหรือการส่งข้อความแล้วนะคะ ไม่ว่าจะส่งแบบตัวอักษรนะคะ ส่งด้วยการพิมพ์ด้วยเสียง หรือส่งเป็นข้อความเป็นเสียงไปเลยนะคะ ส่งเป็นสติ๊กเกอร์ ส่งเป็นรูปถ่าย ส่งได้หลากหลายนะคะ แล้วนอกจากนั้นนะคะ เรายังสามารถยกเลิกนะคะ สิ่งที่เราส่งไปนะคะ เกิดเปลี่ยนใจเราก็ยกเลิกได้ค่ะ และถ้าส่งกันไปส่งกันมา เยอะเกินไปจนโทรศัพท์เริ่มเต็ม เราก็สามารถลบแชทนะคะ เพื่อที่จะเคลียร์พื้นที่โทรศัพท์ได้ด้วย เห็นไหมคะว่าการเล่นไลน์แบบมืออาชีพ แบบมีความรู้รู้เทคนิคเนี่ย มันทำให้เราแบบเล่นได้สนุกและเป็น professional มากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นต้องติดตามรายการเราทุกสัปดาห์นะคะ กับช่วงสวใช้แอป เก่งแบบไม่ต้องแอปค่ะ
โอเค กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ เข้ามาสู่ในช่วงถามได้ตอบโดนนะครับ วันนี้คุณยังอยู่กับผมนะครับอะชินกรศรีพรหมนะครับจากยังแฮปปี้นะครับ วันนี้เราก็มีคำถามเช่นเคยนะครับจากทางบ้าน ที่จะมาตอบข้อสงสัยให้กับพวกเรา สวัสดีคุณบอลด้วยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าวันนี้ผมมีคำถามมาชวนคิดนะครับชวนถามชวนตอบด้วยนะครับ
ยินดีเลยครับ
คุณบอลเคยเจอไหมครับ ผมมีคำถามจากทางบ้านมาว่าเอ๊ะ
ครับ
เนี่ยนะครับ พอมาเล่นสมาร์ทโฟนนะครับพอมาเล่นโซเชียลออนไลน์นะครับ
อืม
โดยเฉพาะ ไลน์นะครับ สีเขียวๆเนี่ยนะครับ
ครับ
ตอนเช้าๆ หรือว่าในแต่ละวันเนี่ย จะพบคนส่งมาสวัสดีเรา ส่งบางทีไม่ได้สวัสดีคำพูดนะส่งมาเป็นรูป
อ๋อ อ่าอ่าอ่า ครับ
ส่งมาทุกวันเลย
ครับ
นะครับ เลยไม่เข้าใจว่าเขาส่งมาทำไม มันเป็นกฎกติกา
อืม
หรือว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องข้อบังคับอะไรหรือเปล่าทำไมต้องส่งมาหาเรา
อ่าโอเค
นะครับ
อันนี้ดีครับ อันนี้จริงๆแล้วก็พบเจอกันบ่อยๆบ่อยๆทุกๆวัน
คุณบอลก็เจอเคยเจอใช่ไหมครับ
เจอครับ เจอ เจออยู่ทุกๆวันนะครับ หลายคนก็คงสงสัย ซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าถือว่าเป็นแบบพฤติกรรมร่วมกันเลยนะฮะ ที่
เพิ่งเจอเคยอ่าใช่ใช่
มีการส่งแบบแรกๆเราเข้ามา สมมติว่าเพิ่งมาเล่นโซเชียลใหม่ๆ มาเล่นไลน์ใหม่ๆ ก็จะพบว่า เฮ้ย ทำไมเขาส่งรูปภาพเขาทำรูปกันยังไง
อ่า
แล้วมีสวัสดีวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสด้วย
ของคุณบอลนี่เป็นรูปภาพเกี่ยวอะไร ของ
มีดอกไม้ อ่านผมเจอ
ของผมเป็นดอกไม้
อ่ะ
ของผมเป็นดอกไม้บ้างเป็นรูปวิวบ้างเป็นรูปพระพุทธรูปก็มี
จะมีวันพระ
วันพระใช่สวัสดีวันพระ
<laughs> วันพระ เออ ซึ่งผมอ่ะเคยไปถามพี่ๆวัยเก่าเหมือนกันว่า
ครับ
ทำไมเขาถึงส่งภาพแบบนี้
ครับ
เหล่านี้สวัสดีทุกๆวัน
ครับ
เขาบอกมาน่าสนใจมากเหมือนกันนะครับ ว่าอันแรกเนี่ยก็คือว่ามันเป็นการเตือนว่าวันนี้วันอะไร
อ๋อ
<laughs> อันแรกนะ สมมติว่าส่งไป
ไม่ได้บอกเป็นวันที่แต่บอกเป็นวัน
วัน
วันจันทร์วันอังคารวันพุธใช่ใช่
อังคารวันพุธ อ่า ซึ่งพอส่งไปก็จะรู้ว่าโอเควันเนี้ย
อ๋อวันนี้วันอะไร
มันจะมี มันจะมีสองแบบ
ครับ
กลุ่มหนึ่งก็คือเป็นสายทำอ่า
สายธรรม
เป็นคน เป็น เป็นคนทำ เป็นคนทำ
อ๋อ
เป็นคนทำ อีกกลุ่มหนึ่งคือเป็นคนรับสื่อ
รับ
<laughs> รับแล้วก็ส่งต่อรับแล้วก็ส่งต่อ
ส่งต่อส่งต่อ แชร์ต่อ
ซึ่งรู้ไหมว่าเวลาที่ส่งกันมาเนี่ยนะครับ มันต้องตรงสีด้วยนะ
อ่าใช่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 
สมมติวันจันทร์ วันจันทร์สีอะไร สีเหลือง
วันจันทร์สีเหลือง
วันอังคารสีชมพูก
วันอังคารสีชม็พู
จะมีสวัสดีวันจันทร์ก็จะมีดอกไม้แล้วก็จะมีสีเหลือง
เหมือนเขาเตรียม pattern เตรียมสีไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วแล้วก็ส่งมา
ใช่ใช่ใช่ แล้วผมก็ไปถามพี่เขาว่า อ่ะ เวลาได้รับแล้วทำไงต่อเขาบอกว่า
ครับ
ก็ต้องส่งกลับสิ มันเหมือนกับว่าเออถ้าเขาส่งมาหาเราเออโดยมารยาทเราก็ต้องส่งกลับเราก็ต้อง
ใช่ใช่
แล้วเวลาส่งกลับทำไงรู้ไหม
แล้วส่งอันเดิมที่ส่งมาส่งกลับคืนนี่เหรอ
ไม่ได้เดี๋ยวมันดูไม่เท่ ก็ต้องไปเอาคนที่คนอื่นส่งมา
อ๋อ อย่างเช่น A ส่งมาหาเราเรา
ใช่
เราก็จะส่งไปหา B ต่อ
ใช่
แล้วถ้า B ส่งมาหาเราเราก็ส่งกลับไปหา A ต่อ
คือเราอะต้องส่งกลับไปหาทุกคนใช่ไหมแต่ว่า A ส่งมาแล้วเราก็จะมี
อ๋อ
B มี C มี D ส่งมาหาเราด้วยใช่ป่ะทีนี้เวลา A ส่งมาหาเราเราได้ภาพจาก A มาเราภาพจาก
อ่าฮะ
A ส่งไปหา B <laughs> หา C เป็นการกระจายไปอย่างนี้
เป็นการหมุนเวียน
อ่าแต่ว่าในในความน่ารักทั้งหมดเนี่ย มันก็เป็นการแสดงถึงว่า
เออเพื่ออะไรเพื่ออะไรอยากจะรู้
หมายถึงว่าเขากำลังจะบอกว่าฉันยังคิดถึงเธออยู่นะ
อ๋อ
อ่า ทุกวันนี้ลองคิดดู พี่ๆวัยเก่าไม่ได้เจอเพื่อนๆมาเลย
ใช่ใช่ใช่
เป็นหลายสิบปีนะ
ครับ
ก่อนที่จะมีโซเชียลมีเดียเนี่ยคือจะเจอกันทีนึงอ่ะโอ้โหนัดเลี้ยงรุ่นเนี่ย
ใช่
ปีละครั้งบางทียังไม่ได้ไปเลย
ใช่ใช่ใช่
ความคิดถึงกันมันก็มีอยู่ไม่รู้จะติดต่อเพื่อนยังไง
จะเขียนจดหมายก็นานเกินไปใช่ไหม
จนกระทั่งพอมีไลน์ขึ้นมาก็มีกลุ่มอ่าทุกคนก็จะมีกลุ่มกลุ่มศิษย์เก่ากลุ่มเพื่อนห้องนี้ห้องนู้นนะฮะแล้วเข้ามาคุยกันทีนี้พอเรื่องคุยมันหมด
ครับ อ่า ครับ
อ่ะแรกๆ <laughs> พอหมดปุ๊บมันก็จะเหลือเรื่องที่ส่งความคิดถึงกัน
ไม่รู้จะคุยอะไร ส่งความคิดถึงกัน
ก็จะเป็นพวกภาพสวัสดีนี่แหละที่ส่งกันมาส่งกันมาส่งกันมานะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้กันทุกๆวัน
ครับ
คุณพ่อผมอ่าอันนี้เราเล่าให้ฟังวันหนึ่งแกก็เดินเข้ามาบอกว่าบอล
ครับผม
เนี่ย ภาพแบบเนี้ยจะส่งยังไง
อ่ะ
<laughs> คือได้รับมาทุกวันเป็นแบบเป็นสายลับ
อ๋อ จะส่งต่อยังไง
รับมาทุกวันเลยก็บอกว่าจะเซฟภาพแบบเนี้ยเก็บไว้แล้วส่งยังไงอ่าแสดงว่าเขาให้ความสำคัญกับเพื่อน
อ๋อ
แล้วมันก็มีมีกรณีเกิดขึ้นนะคือ
ครับ
คือมีมีพี่ๆวัยเก่าคนหนึ่งเนี่ยเขาส่งข้อความเนี่ยนอกจากส่งให้เพื่อนๆแล้วก็ส่งให้ลูกด้วย
อ๋อฮะ
อ่าก็มีมีห้องครอบครัวใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ส่งนี้ทุกๆวันเลยอยู่มาวันหนึ่งเนี่ย ลูกไม่ได้รับไอ้สวัสดีแบบนี้ก็เลยแปลกใจเลยโทรไปหาโชคดีครับ
อ๋อฮะ เกิดอะไรขึ้น
ล้มในห้องน้ำแต่เพราะว่าเห็นว่าไม่ได้ส่งมา
อ๋อ
ก็เลยไปช่วยทันเออ
สงสัยอ๋อ
ส่งโรงพยาบาลทัน อ่าก็ปลอดภัยอันนี้ก็เป็นเป็นประโยชน์เห็นไหม
อ๋อ เป็นสัญญาณบอกว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้น
ใช่ก็จะได้รู้ว่าอ๋อตอนเนี้ยเอ๊ะปกติเคยส่งทำไมวันนี้ไม่ส่งก็จะได้รู้ว่าเออเธอเป็นอะไรหรือเปล่า
กลับกลายเป็นช่วยชีวิตเลยทีเดียว
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ส่งกันไปกันมาเนี่ยใครที่เคยส่งเคยรับแบบนี้เนี่ยก็จะรู้ว่าเราเนี่ยเดี๋ยววันนี้เขาต้องส่งเวลานี้นะอ่ะตีห้าเดี๋ยวส่งมาละเดี๋ยวเจ็ดโมงต้องส่งมาละ
ใช่ใช่ช่วงตีห้าหกโมง
เนี่ยเราก็จะคิดถึงเขา นะครับทีนี้เราอยากจะส่งความปรารถนาดีของเราไปบ้างเราก็สามารถส่ง เป็นรูปภาพเราไปได้นะครับทีนี้หลายหลายคนก็ยังทำภาพไม่เป็นก็เลยใช้วิธี เอาที่เขาส่งมาละ
รับจากคนอื่นมา
อันไหนอันไหนอันไหนที่ดีเนี่ย
เพราะว่าเจ็ดวันมันก็จะเวียนยังอยู่ไม่กี่รูปไม่กี่สีเนาะ
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้ที่อาบอกมันมีอ่ะมีอะไรบ้างนะมีดอกไม้
มีดอกไม้
ใช่ไหมครับมีที่ท่องเที่ยวนะจริงๆแล้วมันมีที่ท่องเที่ยวมี
มีวิว
มีภาพพระนะวันวันวันนี้วันพระอ่าอะไรเงี้ยไปทำบุญภาพดีๆแบบเนี้ยก็
อืม พระ ใช่ครับ
ส่งไปหากันได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นการติดต่อสื่อสารกันแบบหนึ่งที่ทำให้ หายคิดถึงกันไป นะครับลองลองคิดดูว่ามันมีประโยชน์อื่นๆอีกไหมในในในเรื่องพวกนี้นะครับลองลองคิดดูนะครับจริงๆแล้วมันมีประโยชน์เพิ่มเติมก็คือว่า มันทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเราไม่เหงาจนเกินไป
ใช่ครับ
คือปัญหามันเกิดอย่างนี้ครับว่า ถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยเราพอสูงอายุแล้วใช่ไหมครับเราเริ่มอยู่บ้าน เคยไปทำงานมาก่อนเมื่อก่อนนี้เป็นหัวหน้าทำงานในตำแหน่งต่างๆ
ครับ
แล้วก็มีลูกน้องพูดคุยด้วยพออยู่บ้านปุ๊บไม่มีใครละ
มันจะเงียบเลยไม่รู้คุยกับใคร
มันจะเริ่มเหงาความเหงาเนี่ยเขาเรียกว่าเราจะเริ่มเป็นคนติดบ้าน
ครับ
ติดบ้านคือไม่อยากไปไหนละซึ่งไอ้การไม่อยากไปไหนตรงนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นภาวะทางจิตใจที่สุดท้ายเราเลยก็เลยกลายเป็น ป่วยเพราะป่วยก็เรียกว่าติดเตียงใช่ไหมครับมันก็จะเป็นปัญหาสุขภาพตามมา
อ๋อ
ทีนี้ไอ้การที่เราส่งกันไปกันมาเนี่ยมันก็ยังมีความรู้สึกใช่ไหมว่าแบบเฮ้ยเพื่อนยังโอเคเว้ยอ่าวันนี้ส่งเรื่องตลกเข้ามา
ครับ อ่า ใช่ใช่ใช่
อ่าวันนี้ส่ง ส่งสวัสดีเข้ามาเออเดี๋ยวเราส่งกลับไปหน่อย และไอ้การที่เราจะต้องกลับไปคิดว่าเอ๊ะจะส่งอะไรกลับไปหาเพื่อนดีอ่ะถ้าพ่อผมก็บอกว่า จะส่งอะไรกลับไปหามันดี <laughs> ก็ต้องก็ต้องมาทำไงก็ต้องมาหาวิธีหาทางเพื่อนทำได้ดีปุ๊บฉันอยากทำได้บ้างไอ้การที่การที่เราอยากทำได้บ้างเนี่ยมันก็คือการที่เราได้พัฒนาตัวเอง มันก็เลยได้กลับมาทำเรื่องใหม่ๆอ่าพอกลับมาทำเรื่องใหม่ๆปุ๊บเราก็จะไม่ไม่ได้เป็นคนที่เหงาแล้วเป็นคนที่มีอะไรทำ
ครับผม ครับ
พอการเป็นคนที่มีอะไรทำมันก็เลย กลายเป็นว่าเรายังคงเป็นคนที่เรียกว่า active
สมอง active ตลอดเวลา
ใช่
นะครับ
เราก็ยังเป็นคนที่แบบว่ายังมีสุขภาพที่ดีอยู่ อันนี้แหละก็คือเป็นจุดที่เรียกว่าเป็นข้อดีนะครับที่ที่พบเจอจากการแบบส่งสติ๊กเกอร์กันไปไปมา
ครับผม ผมชอบที่ว่าถ้าในฐานะผู้รับเนาะ
ๆครับ
ผู้รับบางทีอยู่บ้านเฉยๆ
อืม
นะครับ เราเองก็ไม่รู้ว่าใครคิดถึงเราหรือเปล่า
ครับ
เนาะแต่ว่าการที่ มีใครสักคนนะครับส่งอะไรมาหาเรา
ครับ
นะครับแม้อาจจะเป็นเพียงแค่ภาพอาจจะเป็นเพียงแค่วันอะไรต่างๆนะครับธรรมดาทั่วไป
อืม ครับ อืม
นะครับแต่การที่เรายังรับรู้ว่าเขาคิดถึงเรานะ
อืม
นะครับเขามีความรู้สึกที่ดีต่อเราอยู่เหมือนเดิมนะ
ครับ
มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออเราอยากอยู่บนโลกแบบนี้อย่างมีความหมาย
ใช่ใช่
เช่นกันในขณะเดียวกันในฐานะผู้ส่ง
ครับ
นะบางทีเราเองก็ไม่รู้ว่าการส่งเล็กๆน้อยๆของเรานะบางทีมันอาจจะไปช่วยเหลือความสุขเล็กๆน้อยๆของใครสักคนมันไปช่วยเหลือความเหงาไปช่วยเหลือให้เขาสดชื่นมีความสุขขึ้นมานะก็ขอให้ส่ง
ใช่ใช่
นะ
ใช่
บางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆนะครับแต่ก็สามารถที่จะต่อเติมความสุขเล็กๆน้อยๆของผู้รับได้ด้วย
ใช่ใช่ถูกต้อง
นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะครับที่เกิดขึ้นในโซเชียล
ครับ
นะครับก็เชื่อว่าพี่ๆที่อยู่ทางบ้านนะครับก็จะน่าจะได้รับคำตอบแล้วเนาะว่าทำไมนะครับเพื่อนถึงส่งมาให้เรานะครับและทำไมเราเองเนี่ยถึงถึงควรจะส่งให้เพื่อนบ้างนะครับเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับเป็นทั้งผู้ให้แล้วก็เป็นทั้งผู้รับนะครับสำหรับวันนี้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการส่งรับข้อมูลนะครับในเรื่องของ ไลน์ ก็น่าจะได้เป็นประโยชน์สำหรับพี่ๆนะครับก็ช่วงถามได้ตอบโดนก็จบประมาณเพียงแค่นี้นะครับกลับมาพบกันใหม่ในรายการมือใหม่วัยเก๋าต่อติดโลกออนไลน์ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ